เขาบ่ให้ผ่าน
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อ WANNA Channel คือเก่าเนาะจ้า มื้อนี้สิมาถามคุณพ่อ เป็นพ่อของหนูนี่ล่ะจ้า สิมาถามว่าไปฉีดวัคซีนป้องกันไอ้ไวรัสโคโรนานี่ อาการเป็นจั่งใด ไปฉีดแล้วเป็นจั่งใด เป็นจั่งใดพ่อ
ก็ดีๆ อยู่นั่นแหล้ว
มีอาการเป็นวินเป็นเวียนเป็นหยังบ่
บ่
บ่อ้วกบ่อากตั๋ว
บ่ ซื่อๆ อยู่
บ่มีอาการวิน บ่มีอาการหยังเลย บ่มีอาการผลข้างเคียงหยังเลย
บ่ บ่วินบ่หยัง บ่แพ้บ่หยัง บ่แพ้ยา ฉีดได้สบาย
ก่อนก็สิได้มาถามมันพ่อนี่คือว่าอั่นสิฉีดแหมจ้า ก็ย้านเนาะ ก็ความรู้สึกของเจ้าของนี่ว่าย้านบ่กล้าไปฉีด บัดนี้ผู้พ่อนั่นไปฉีดแล้วก็เลยอยากมาถามเบิ่งว่า อาการของพ่อเป็นจั่งใด พ่อก็เลยบอกว่าบ่เป็นอิหยัง ก็ดีอยู่
อาการดี อาการดี บ่เป็นหยัง <laughs> เจ้าหัว เออ ไปฉีดโลด บ่เป็นหยังดอก บ่มี ซื่อๆ ดีๆ อยู่ คันไปฉีดแล้วมันก็ดี มันก็ไค โรคเฮาก็สิบ่มี มาก็บ่เป็นอันนี้อันนั้น เดี๋ยวก็ว่าพระรัฐเขาเป็นโรคปอดโรคนี้ หมอเขาบ่รับรอง ไปสังคมนำหมู่หลายๆ เพิ่นก็บ่ให้เข้าไปนำ คันบ่ฉีดยา คันฉีดยาแล้วเข้าไปสังคมหมู่ได้ เออ ไปไสก็ไปได้ เออ ไปจั่งซี้ก็ไปต่างจังหวัดก็ เขาถามหามีใบนี่บ่ บ่มี เขาก็บ่ให้ผ่าน ไปรักษาก็ยาก หมอเขาบ่รับรอง เขาก็ย้านคือกัน เออ เท่านั้นแหล้ว อย่างนี้
หนูมาสัมภาษณ์อันพ่อจ้า คลิปนี้ก็จบแค่นี้เนาะจ้า ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามให้ WANNA Channel แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า คุณพ่อสวัสดีแหม สวัสดีท่านผู้ชมแหม
เออ สวัสดี สวัสดี
เอ้า
เว้าหยังอีก
ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์
ฝากกดแชร์
ฝากกดแชร์
ฝากกดติดตาม
ฝากกดติดตาม
ให้ WANNA Channel แหน่เด้อ
WANNA Channel แหน่เด้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ